ชาวบ้านถามพ่อใหญ่ว่าไหวไหม พ่อใหญ่บอกไหว ไหวไหมครับพ่อใหญ่ไหวไหม
ไหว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 
ไหวเนาะครับเนาะ
เออ
สุดยอดครับพ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
86
86โอ้เก่งมากเลยครับผม
87เดือนนี่แหละเดือนปีใหม่
อ๋อ87เดือนปีใหม่นี่ อ๋อครับผม อนุโมทนาบุญกับพ่อใหญ่ด้วยนะครับเด้อ
เออ
สาธุสาธุครับพ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่อยู่บ้านนี่เลยเนี่ย
บ้านนี่ละ
บ้านอะไรบ้านเนี่ย
บ้านกุดแวนครับ
ตำบลอะไรครับ
ตำบลบ้านค่ายครับ
บ้านค่ายอำเภออะไรครับ
อำเภอเมือง
จังหวัด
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 นคร ชัยภูมิ
ชัยภูมิขอบพระคุณหลายๆครับพ่อใหญ่ครับผม
ครับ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 
ลูกเมียไม่มานี่วันนี้
ไม่มีไม่เอา
ไม่มีไม่เอาทำไมไม่เอาล่ะ
โอ้จะอยู่ทำนี่
อ๋อโอเคครับ เตรียมตัวขึ้นศาลาครับพ่อใหญ่ครับ
ครับ
เก่งเนาะพ่อใหญ่นี่เนาะ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว มือพี่ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ผมบุญกระปาหน่อยเอา
ครับขอบคุณ
ผมบุญกระตาหน่อยครับผมรู้ไหมกองพ่อใหญ่นี่กี่ล้านเนี่ย
ครับ
เนี่ยหลายล้านยังเนี่ย ล้านกว่าบาทละมั้งกองผู้ใหญ่เนาะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาทำบุญ กฐินนะครับที่ วัดกุดเวียนตำบลบ้านค่าย อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม บรรยากาศที่นี่นะครับก็จะแตกต่าง กับวัด อื่นๆเหมือนกันครับผม ศาลาวัดแห่งนี้นะฮะยังเป็นไม้อยู่ครับผม ตอนนี้เป็นเวลานะครับอีก5 นาที9 นาฬิกาครับผม ของวันที่ 27 พฤศจิกา 2566 เสียงชาวบ้านนะครับยังโห่ร้องนะ ศาลานะครับฝั่งด้านทิศเหนือครับผม ศาลาเป็นแบบ โบราณ กำแพงวัดขนาดนี้ครับผม บรรยากาศแบบชาวบ้านชาวบ้านที่อบอุ่นนะครับ อ้าว ต้นเสียงนะฮะอยู่ตรงนี้ครับผมอีแตน ไปกันต่อครับผม ด้านศาลาที่วัดนะครับ ฝั่งด้านทิศใต้ครับผม ดีใจครับผมที่ได้มาวัดแห่งนี้นะครับ ยังไม่เจริญนะครับผม
เอากล้องชุดสวย
ชาวบ้านถามพ่อใหญ่ว่าไหวไหม พ่อใหญ่บอกไหว ไหวไหมครับพ่อใหญ่ไหวไหม
ไหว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 
ไหวเนาะครับเนาะ
เออ
สุดยอดครับพ่อใหญ่ครับ
เออ
พ่อใหญ่อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
86
86โอ้เก่งมากเลยครับผม
87เดือนนี่แหละเดือนปีใหม่
อ๋อ87เดือนปีใหม่นี่ อ๋อครับผม อนุโมทนาบุญกับพ่อใหญ่ด้วยนะครับเด้อสาธุสาธุครับพ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่อยู่บ้านนี่เลยเนี่ย
บ้านนี่ละ
บ้านอะไรบ้านเนี่ย
บ้านกุดแวนครับ
ตำบลอะไรครับ
ตำบลบางค่ายครับ
บ้านค่ายอำเภออะไรครับ
อำเภอเมือง
จังหวัด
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 นคร ชัยภูมิ
ชัยภูมิขอบพระคุณหลายๆครับพ่อใหญ่ครับผม
ครับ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 
ลูกเมียไม่มานี่วันนี้
ไม่มีไม่เอา
ไม่มีไม่เอาทำไมไม่เอาล่ะ
โอ้จะได้อยู่ทำนี่
อ๋อโอเคครับ เตรียมตัวขึ้นศาลาครับพ่อใหญ่ครับ
ครับ
เก่งเนาะพ่อใหญ่นี่เนาะ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
บุญกับตาหน่อย
มือพี่ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ผมบุญกระปาหน่อยเอา
ครับขอบคุณ
ผมบุญกระตาหน่อยครับผมรู้ไหมกองพ่อใหญ่นี่กี่ล้านเนี่ย
ครับ
เนี่ยหลายล้านยังเนี่ย ล้านกว่าบาทละมั้งกองผู้ใหญ่เนาะครับ กองพ่อใหญ่เนาะ ได้คุยนะฮะกับคนเฒ่าคนแก่นะครับที่ แบก กอง กฐินนะฮะ ท่านได้ขึ้นไปแล้วครับผมศาลานะฮะเป็นแบบบ้านๆนะครับที่นะฮะ คนในเมืองบางครั้งนะฮะผมคิดว่านะครับศาลาแห่งนี้นะครับก็ คิดว่านะฮะคงจะหาดูกันได้ยากกันพอสมควรครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นศาลาที่สร้างเรียบร้อยก็จะเป็นปูนซะมากกว่าครับผม แต่บ้านกุดเวียนแห่งนี้นะครับ วัดกุดเวียนแห่งนี้นะครับผม ได้ ให้ท่านผู้ชมดูอะไรหลายๆรูปแบบครับผม อย่างท่านผู้ใหญ่นั้นนะครับ ปั๊บนะฮะขึ้นไปแล้วครับผม ด้านหน้าของศาลาก็จะมีต้น กล้วยนะฮะ และจะมี เครือกล้วยครับผม เป็นประเพณีแบบโบราณโบราณเหมือนกันครับผม ดูขั้นตอนต่อไปซิว่าวัดนี้นะฮะขั้นตอนของเขา จะทำอะไร ให้เรา ให้ท่านผู้ชม ได้ดูมั่งครับผม ผมก็ ทอดกฐินกับเขาด้วยนะครับผมมือซ้ายของผมนะฮะก็ถือนะฮะ ผ้าไตรจีวรนะครับ เพื่อ มาขอบุญมารับบุญทอดกฐิน ที่วัด กุดเวียนแห่งนี้ครับผม วันนี้ผมขึ้นมาอยู่บริเวณศาลาครับผมด้านซ้ายมือก็จะมีพระประธานนะครับช่างรูปงามเหลือเกิน เป็นพระแก้วมรกตครับผม นะฮะอาจจะยังไม่ค่อยชัดเพราะว่ามีลูกกรงครับผม ด้านในครับผม ด้านหลังนะฮะกำลังขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมมีชาวบ้านที่รักใคร่สามัคคีปองดองกันน่าดูครับผม เพื่อมา รับบุญ กันที่นี่ ดูซิว่าโอ้โหอบอุ่นน่าดูเลยครับ ตรงไหนดี กำลังหาที่นั่งอยู่ ตรงไหนมั่ง อ้าว ย้อนมันโอ้สวัสดีครับพ่อใหญ่ครับผม ครับครับ บรรยากาศอบอุ่นมากมายเหลือเกินครับผม พระนะฮะ ช่างงดงามเหลือเกินครับผม ภายในของศาลานะครับได้ตกแต่งนะครับ ก็จะมี สายละโยงละเยงนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือความอบอุ่นที่ชาวบ้านนะฮะให้ความสำคัญ วันนี้นะครับผม ชาวบ้านได้ร่วมจิตร่วมใจ บ้านผมห่างจากหมู่บ้านกุดเวียงนี้นะฮะ ประมาณ ถามมาประมาณจับกิโลอยู่ประมาณ12 โลครับผม ก็อยากให้ผู้ชมนะฮะดูความอบอุ่นของหมู่บ้านนี้ครับผม ที่เขาให้ความสำคัญ การจัด วันทอดกฐินในวันนี้
ไก่อยู่ตรงไหนไก่
จะมีพ่อใหญ่เริ่มจับไมค์แล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับไก่อยู่ตรงไหน ขอพบตัวสักนิดนะครับไก่ อยู่ตรงไหน ขึ้นมาหรือยังไก่นะ ช่วยเอาเชือกจะดึงนะถึงอ้อมศาลาให้ด้วยไก่ใครก็ได้ที่วางมือนะ ใครก็ได้ใครก็ได้มาได้มาเชือกที่ม้วนอยู่นะ เชือกที่ม้วนอยู่เอาถึงอ้อมศาลาเลยเด้อ เอาวันนี้ นะครับได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่ สมรนะครับผู้ใหญ่บ้านโค้งยางพัฒนาของเรานะครับ ท่านมีโอกาสมาร่วมนะครับกับคณะกรรมการของเรา ผักไก่นะ ผักไก่หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ มิมาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา เยมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุมะยังปันเตวิสุงวิสุงราคณาทายา ติสรเนนัสสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายา ติสรเนนัสสหปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายา ติสรเนนัสสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะ
ผู้ใหญ่เราอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยว
โยมบาง แม่ถวายธงก่อนนี่
ครับเดี๋ยวผมพาถวายเดี๋ยวเชิญเทวดาสี่ทิศมาถวายธงพร้อมเลย ถือผ้าไตรที่นั่นเอาถือกันมาทุกคนถือทุกคนครับ ถือที่วางอยู่นั่นถือเลย ผู้ใหญ่อยู่ตรงไหน ให้ผู้ใหญ่ถือให้ผู้ใหญ่มาถือธงสี่ทิศให้ด้วยเพราะว่า สี่ทิศมันจะปกปักรักษาหมู่บ้านของเรา ให้ผู้ใหญ่นะครับเป็นผู้ถือธงสี่ทิศครับ นี่ครับมาให้ผู้ใหญ่ถือ ผู้ใหญ่ถือเลย ถือตรงนี้ ถือตรงนี้ เชิญคุณหมอเชิญท่านผอ.ด้วยครับ มาช่วยถือผ้าไตรด้วยมีผ้าไตรถือไหม ปลัดมียัง
เห็นครับเห็นครับเห็นครับ
เอามีแล้วไม่เป็นไรครับเชิญเชิญครับเชิญ
สองแก้วนะครับ
ขอให้ท่านจงตั้งสติและก็ อธิษฐานเอานะครับผมจะพาเชิญเทวดาทั้งสี่ทิศ มาร่วม ถวายกฐินและก็ถวายธงและก็ถวายกฐินนะครับ พร้อมกันเด้อ หนึ่ง สอง สามประเคนสาธุ อย่าไปถูกของที่เราประเคนแล้วอย่าไปถูกของจะได้ประเคนใหม่ถอยออกมา
ที่นี่
จะหาน้ำเขาอยากที่นี่
พวกโยมแล้วพระอยู่ทำหน้าที่เด้ที่นี่
พิธีการนะฮะมีการ ใส่บาตรนะครับผม ชาวบ้านนะฮะได้ นำปัจจัย ใส่บาตรแด่พระภิกษุ
ที่อยู่ข้างในก็ส่งต่อเด้อส่งต่อไปทอดผ้า
ศาลานี้นะฮะ รู้สึกจะแคบ จำนวนของชาวบ้านนะครับที่ ได้มาทอดกฐินนะฮะ ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ผมขออนุญาตนะฮะ ยืนซูมอยู่ตรงนี้ครับผมไม่สามารถจะ เดินตามพระท่านไปได้ ก็คงนะฮะ จะพาชมนะครับลำดับขั้นตอนต่อไปนะครับ ว่ากฐินบ้านนี้นะฮะ จะ ทำพิธีอะไรต่อไปครับผม ตามกันอีกครับท่านครับ
ตายายเจ้ากรรมนายเวร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนัง สุขปเตสุตังปฏิตัง ตุมหังคิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปันนรโสยะถามณิโช ติระโสยะถา ยันตุสัพพะโร โค เวนัสตุมาเต ภวะ วันตราย ระบันดันเด ปาทากิเน
สีบอกเห็นไหมพ่องอยู่ตรงนั้นนู่นนั่นน่ะกับพ่อใหญ่บุญนั่งอยู่น่ะ พ่องกับพ่อใหญ่บุญนั่งอยู่ตรงนั้นนู่นสีบอก เอา ที่ ที่ได้อุทิศส่วนกุศลอภิญญาของเรา
10 โมงนี่ คุณหน่องแลนเด้อ
กราบพระรัตนตรัยพร้อมกัน
บรรยากาศนะครับ ก่อนจบงานกฐินที่ วัด กุดเวียนหมู่ 6 ตำบลบ้านค่าย อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ บรรยากาศส่งท้ายครับผม ดูสินะฮะ เจียวเจ้าเจียวเจ้ากันน่าดูเลยครับผม
ช่วยสักนิดสักหน่อยเด้อนี่เรามีวัตถุมงคล
ณวันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับสิ้นสุดการถ่ายคลิป
มาช่วยมามอบให้พี่น้องสิ่งใดที่ร่วมมาในงานนี้นะครับ
ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสำหรับการรับชม
แบ่งกันคนละนิดคนละหน่อยเด้อครับคนละนิดละหน่อย
สวัสดีครับผม
ทีนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านนายก
บ๊ายบาย